แกะนี่นะคะ
เดี๋ยวก่อนที่
มันมีส่วนผสมอะไร
แบบนี้ต้องให้เขาดู สวัสดีค่ะวันนี้มาแกะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะ เรามาแกะ แกะ คุกกี้ คุกกี้นะคะ ตอนนี้พี่นารักก็แกะเสร็จเรียบร้อย แต่ว่า มันไม่มี ส่วนผสมอะไรเลย แม่ส่วนผสมมันหายไปไหนอะ
ดีนะ
มี มีลูกคน นี่
ให้ดูหน่อยค่ะให้โทรศัพท์ดูหน่อย
นี่นะคะ มีลูกคนแบบนี้เลย อุ้ยกินเหมือนอะไร
หน่วยอะไร
พ่อเป็นจะเป็นลูกคนผู้หญิง
มันหัว หรือ เป็นตัวของ
เว้ย ทำไมกลิ่นมันเหม็นจังเลยแม่
อะไรเนี่ย
เนี่ย คุกกี้อ่ะ
เที่ยว
จะแรงเหรอ
กลิ่นมันแรงอ่ะวิ่งกินไม่ได้
กินได้อยู่
แล้วมันไม่มีส่วนผสมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะ
แม่แล้วมันไม่มีส่วนผสมที่เขาให้มาเหรอ
เราต้องไปทำเองแม่
อ้าว
แม่ไม่รู้แม่ไม่เคยซื้อ
เราน่าจะทำเองนะคะท่านผู้ชม
แต่ผู้ชม
ทำหัวมันขาด
หัวมันค่ะ
คุณแม่ดูน้องสิทำหัวมันขาดเนี่ย
หัวมันค่ะ
อะไรนะ
น้องทำหัวมันขาด
หัวมัน
เฮ้ยเอารองเท้าไปใส่ตู้สิ
นะ หัวค่ะ
เนี่ยเห็นไหมน้องทำหัวมันขาด
เออ
หัวมัน
กินได้
ไม่ได้เหรอ
เนี่ย อืออร่อยละ อีโบฉีกแล้ว โบโตนะเธอ
อืม
ทุกคน
อร่อยนะน่ะ
ทุกคนหัวขาดเลย
มันหัวขาด อย่ามาแย่งกินนะ
ลุง
มันขาด โดยที่
เดี๋ยวไปอบให้
อย่าบอก
โอ้ โอ้ใช่ไหม
อันนี้วางไว้แล้วเราก็เอามิ่ม นี่เราก็ใส่น้ำหอม เฮ้ยเหยียบน้องเหรอนาราลง
หนูไม่ได้เหยียบ หนูนั่งตรงนี้แล้วแล้วแล้วน้องเป็นไร
อุ้ย